โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีไอเทมมานำเสนอนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางกลับบ้านด้วยมอไซค์ทางไกลช่วงสงกรานต์นะครับ อยากจะบอกเลยว่า สอง ตัวนี้จะช่วยให้รถคุณ วิ่งเงียบประหยัดน้ำมันลื่น แล้วก็ อัตราการเร่งการเผาผลาญน้ำมันดีนะครับ ใช้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ข้างใต้ description เอาตื่นเลย เสียงดังตื่นเลย เงี้ยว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 ฮะ ก็คือ สอง ตัวนี้นะผมเคยทำรีวิวไว้แล้วทั้ง สอง อย่างนะครับ ใครสนใจรายละเอียดก็คือย้อนไปดูได้ แต่วันนี้จะมาบอกว่าถ้าคุณเดินทางไกลนะครับ เจ้าตัวนี้ของ Liqui Moly กับน้ำยา น้ำยาไอ้ล้างหัวฉีดของ Honda นะครับ มันจะช่วยยังไงนะครับ เดี๋ยวจริงๆผมเคยทำคลิปถึงการใช้แล้วก็วิธีการใช้แล้วก็ควรใช้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ อันเนี้ยมันจะใส่ใส่ลงไปกับ พูดง่ายๆว่าผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับ สามารถใส่ลงไปในช่องที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ ช่องที่เราเติมน้ำมันเครื่องนั่นแหละนะครับ ก็ใครที่จะใช้นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วย้อนไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพมาให้ดูด้วยด้วยดีกว่านะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ วิธีการใช้ก็คือ ทุกครั้งนะครับ หรือไม่ทุกครั้งก็ได้ เมื่อเราจะเดินทางไกลแล้วเราจะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนใช่ไหมพอเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องเท่ากับว่าน้ำมันเครื่องของเราเป็นของใหม่แล้วนะครับ การถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็เน้นย้ำว่าให้ใช้สังเคราะห์ร้อยนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสังเคราะห์ร้อยเอายี่ห้อที่เพื่อนๆถูกใจนะครับ สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันช่วยถนอมเครื่องแล้วก็ทำให้เครื่องเดินเรียบแล้วก็นุ่มมากนะครับ เสร็จแล้ว จากวันที่เราเติมน้ำมันเอ้ยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ใส่ตัวเนี้ยลงไปได้เลยนะครับ ในวันที่เราถ่ายมาเลย เพราะอะไรเพราะอะไรถึงให้ให้ใส่วันที่ถ่าย เพราะว่าน้ำมันเครื่องนั้นน่ะ เราจะต้องถ่ายทุกๆ สามพัน โลถูกไหมอ่ะมาตรฐานเลย สามพัน โล พูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องมา หรือว่าเอ้ย ถ่ายน้ำมันเครื่องมาสักพักแล้วเอาง่ายๆวิ่งไปได้ สองพัน กว่าโลแล้ว แล้วเพื่อนๆไปซื้อตัวนี้มาเติมนะครับ มันจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า มันเหลืออีกแค่พันเดียวเพื่อนๆก็ต้องไปถ่ายแล้วถูกไหมเท่ากับว่าไอ้น้ำยาตัวเนี้ยจะอยู่ในให้กับเพื่อนๆใช้ได้แค่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มวิธีการที่จะใช้ให้คุ้มคือเมื่อเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เราเติมสารตัวนี้ลงไปนะครับ มันจะช่วยให้เครื่องยนต์เงียบนะครับ แล้วก็ ลื่นนะครับ ไปเคลือบผิวระหว่างลูกสูบนะครับ เคลือบระหว่างเครื่องเครื่องยนต์พูดง่ายๆมันทำให้ให้เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ แล้วก็เงียบแล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอ่ะจะลดลงนะครับ เพราะว่าเครื่องเราลื่นขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้มาจริงๆแล้วนะ ถึงว่าได้มาบอกให้เพื่อนฟังเคยทำคลิปไว้แล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำอีกรอบนึงนะครับ วิธีการใช้ก็คือเนี่ย ใส่ลงไปในนี้นะครับ แนะนำว่า ให้ถ่ายไอ้ให้เติมหลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ จะคุ้มที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจริงๆอ่ะมันลื่นมากเลยนะคือแล้วเครื่องเงียบด้วยคือรอบเดินเบานี่คือแบบรู้สึกได้เลยนะครับเคยทำคลิปไว้แล้วย้อนไปได้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น น้ำยาล้างหัวฉีดของ Honda ซึ่ง ผมว่าเขาน่าจะเติมสารเติมแต่งอะไรที่มันไม่ใช่ล้างหัวฉีดอย่างเดียวอาจจะเป็นหัวเชื้อด้วยนะครับหัวเชื้อด้วยของ Honda อันเนี้ยขวดละประมาณหกสิบบาทนะครับ ซื้อได้ที่ศูนย์ Honda นะครับซื้อซื้อมาเลยก็ได้วันที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องหรือใครขี้เกียจซื้อเดี๋ยวก็ผมก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับใครไม่ไปใครไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์แล้วอ่ะพูดง่ายๆถ่ายร้านนอกอ่ะอะไรแบบเนี้ยนะครับจะซื้อมาเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อันเนี้ยมันอยู่ราวๆหกสิบบาทแต่ราคามันแต่ละที่อาจจะไม่ไม่เท่ากันก็ได้นะครับแต่ว่ามาตรฐานคือหกสิบบาทศูนย์ก็ขายหกสิบบาทในออนไลน์ก็ขายหกสิบบาทนะครับวิธีใช้ก็คือ ให้เพื่อนๆเติมน้ำมันมาให้เต็มนะครับ เต็มถังไอ้ไอ้ขวดเนี่ยเอาไว้ใช้ก่อนที่ว่าจะออกเดินทางก็ได้นะยังไม่ต้องเป็นยังไม่จำเป็นต้องเติมไปตอนตอนนี้เลยนะครับสมมุติว่า วันที่สิบสามเพื่อนๆจะเดินทางใช่ไหม ก็คืออย่างสิบสองเย็นส่วนใหญ่จะเป็นสิบสองเย็นใช่ไหมสิบสองเย็นจะเดินทางคือเลิกงานแล้วจะเดินทางเติมมาให้เต็มถังแล้วเติมตัวนี้ลงไปนะครับ มันจะเป็นขวดนะครับเปิดฝาแล้วก็จะเป็นฉลากไอ้เป็นฟอยล์ปิดอยู่งี้ก็หา กุญแจหามีดหาอะไรแยงให้มันเป็นรูนะครับระวังไอ้เศษฟอยล์ที่มันปิดฝาขวดอยู่หล่นหล่นลงไปในถังก็แล้วกันนะครับใครที่มีกลวยก็เอากลวยมาใส่นะครับพอเราเติมน้ำมันมาเต็มถังแล้วเราเติมไปเลยนะครับ อัตราส่วนของมันอ่ะจริงๆอ่ะมันคือหนึ่งขวดเนี่ยนะครับหนึ่งขวดอันเนี้ยนะต่อน้ำมันเครื่องอ่ะ สี่ถึงสิบลิตรใช้ได้หมดเพราะฉะนั้น พี ซี เอ็กซ์ ก็ใช้ได้ก็คือเติมมาเต็มถังเนี่ยของเรามันจะอยู่ประมาณแปดลิตร แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ เอ้ยเอ้ยน้ำน้ำมันเต็มถังนะพวกเวฟพวกอะไรก็อยู่ประมาณสามลิตรสี่ลิตรนะครับใช้ได้หมดนะ คือหนึ่งขวดเนี่ยรถเล็กเนี่ยใช้ได้พอดีเลยต่อน้ำมันเต็มถังนะครับพอเติมไปแล้วมันจะช่วยให้อัตราการเร่งของรถอ่ะ ดีขึ้นนะครับพูดง่ายๆเหมือนกับมันไปเพิ่มค่าออกเทนอ่ะนะครับ แล้วก็เอาจริงๆมันทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานว่ามันประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ในคลิปรีวิวอันเก่าอ่ะเคยมีคนมาบอกผมว่า พี่ผมเติมอันนี้ไปแล้วผมรู้สึกว่ามันบิดติดมือขึ้นแต่ว่ามันเปลืองน้ำมันมันกินน้ำมันนะครับก็จริงๆมันไม่กินหรอกนะครับน้องอาจจะรู้สึกว่ามันบิดติดมือไงแล้วก็เลยบิดเยอะพอบิดเยอะก็ยิ่งบิดยิ่งมันไงยิ่งแรงยิ่งมันก็เลยแบบมันก็เลยอาจจะกินน้ำมันแต่ถ้าขับขี่เหมือนเดิมอ่ะมันประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับลองดูที่ค่า เอ วี จี ของผมนะครับปกติของผมจะอยู่ที่ถ้าใครเคยดูหรือติดตามมานานจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามจุดแปด นะครับตอนนี้ของผมขึ้นมา สี่สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วนะครับหลังจากใช้ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยทุกครั้งนะครับก็คือพอเติมน้ำมันเต็มถังก็จะเติมไอ้ตัวเนี้ยลงไปด้วยแล้วก็ทุกครั้งที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะเปลี่ยนเจ้าตัว Liqui Moly ลงไปด้วยทุกครั้งนะครับก็จะ คือจริงๆมันประหยัดน้ำมันแหละ แล้วเครื่องเงียบเครื่องลื่นนะครับ มันดีก็เลยมาแนะนำนะครับ ใครที่เดินทางไกลช่วงสงกรานต์เนี่ย สามารถสั่งซื้อแล้วก็ เอามาใช้ได้เลยนะครับ แล้วใครที่ไม่เคยใช้อ่ะคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ ส่วนใครที่เคยใช้อยู่แล้วที่ติดตามช่องผมแล้วเคยใช้ใช้ตามผมลองมาคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยด้วยนะครับ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงครับเผื่อเพื่อนๆมาอ่านคอมเมนต์มาหาสาระความรู้เขาจะได้ได้รู้ได้ทราบกันนะครับ ผมไม่ได้ไม่เสียอะไรกับตรงนี้นะไม่มีได้เสียไม่ได้สปอนเซอร์อะไร คือใช้อะไรดีก็มาแนะนำนะครับ ช่องผมก็จะประมาณนั้นเรียวๆนะครับ ใช้งานจริงมาดีก็บอกดี ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้อย่างที่บอกนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิป สำหรับคนที่จะเดินทางนะครับ ช่วงสงกรานต์ว่าควรจะเตรียมตัวอะไรยังไงทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับ การเดินทางสงกรานต์ต่างจากปีใหม่นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันหน้าวันหลังผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ